สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวนี่เลยเจ้า Forza สามร้อย นะคะ วันนี้ติดสติกเกอร์ใหม่แล้วนี่
Wow.
เป็นไงกันบ้างคะหล่อไหมคะทุกคนนะคะ อันนี้นะคะจะบอกว่าสีเดิมนะคะ เป็นสีขาวแล้วก็เป็นรถไว้สำหรับออกทริปเรานะคะ เพราะว่าคันนี้ขับง่ายนะคะ นั่งสบายมีพิงหลังแล้วก็มีกล่องด้วยนะคะ แล้วก็มีที่จับโทรศัพท์โทรศัพท์หมดเลยนะคะ ที่ชงที่ชาร์จแบตก็คือมีหมดเลยนะคะ อันนี้เราสั่งมานานแล้วนานมากๆแล้วสำหรับสติกเกอร์ตัวนี้เนาะนะคะ ก็สั่งให้ออกแบบมานะคะ เป็นโทนม่วงแล้วก็ใส่โลโก้เราเข้าไปนะคะเพิ่งมีโอกาสได้ติดนะคะสองข้างก็คือสองฝั่งเหมือนกันหมดเลย นี่ประมาณนี้ทุกคนว่าเป็นไงกันบ้างนะคะ สวยไม่สวยนะคะ เข้าไม่เข้าลองช่วยดูหน่อยนะคะ มันจะเป็นแบบสีขาวตัดม่วงประมาณนี้เนาะนะคะคันนี้ก็จะเอาไว้ไปวิ่งทริปนะคะ ใกล้หน้าหนาวแล้วนี่เดี๋ยวเอาคันนี้ไปลุยทริปกันนะคะ จะไปนอนค้างกางเต็นท์ที่ไหนนะคะ ก็เดี๋ยวใช้คันนี้แหละนั่งสบายดีพิงหลังได้ด้วยนะคะ โอเค เพื่อนๆมีความเห็นกันว่าไงบ้างนะคะ หรือว่าใครมีแผนนะคะ จะไปออกทริปที่ไหนมีกลุ่มฟอร์ซ่านะคะ หรือว่ากลุ่มอื่นๆนะ ชวนมาได้เลยนะคะ